ระบบจัดการฐานข้อมูลลูกค้า บริษัท กะตะฮอทโยคะ จำกัด มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ต คณะวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ สาขาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ ปัจจุบันบริษัท กะตะฮอทโยคะ จำกัด มีการบันทึกข้อมูลของลูกค้าที่มาใช้บริการและข้อมูลของครูผู้สอนโยคะโดยใช้กระดาษ เมื่อลูกค้าถามยอดคงเหลือการเข้าคลาส ประเภทของคลาสที่ลูกค้าใช้บริการ หรือหากลูกค้าต้องการแก้ไขข้อมูลส่วนตัวจึงทำได้ลำบาก เนื่องจากทางบริษัทมีลูกค้ามากกว่า สี่พัน คน ในบางครั้งเอกสารข้อมูลลูกค้าก็อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ ทำให้ไม่สามารถตรวจสอบจำนวนการเข้าใช้งานของลูกค้าได้ การลงชื่อการเข้าคลาสเรียนแต่ละครั้งต้องนำบัตรมาให้พนักงานตรวจสอบ เพื่อบันทึกจำนวนครั้งการเข้าใช้งาน ซึ่งในบางครั้งทางลูกค้าก็ไม่ได้นำบัตรมาที่คลาสเรียน ทำให้ไม่สามารถบันทึกการเข้าใช้งานได้ และการสรุปรายรับรายจ่ายของบริษัทก็เป็นเรื่องที่ยากเช่นกัน เนื่องจากเป็นการเขียนบันทึกลงในสมุดบันทึก ซึ่งในบางครั้งก็ไม่ได้มีการบันทึก ทำให้ไม่ทราบสถานะการเงินที่แท้จริง ดังนั้นเราจึงทำการพัฒนาระบบจัดการฐานข้อมูลลูกค้าบริษัท กะตะฮอทโยคะ จำกัด ระบบล็อกอิน ล็อกอินเข้าใช้ระบบใส่ Username และ Password หน้าแดชบอร์ด แสดงภาพรวมของระบบ ลูกค้าทั้งหมดของระบบ ผู้สอนทั้งหมดของระบบ ยอดรวมรายรับและยอดรวมรายจ่ายของระบบ หน้าจัดการข้อมูลลูกค้า สามารถเพิ่มข้อมูลลูกค้าได้ และจะทำการ generate คิว อาร์ Code ให้หลังจากการเพิ่มข้อมูล และสามารถแก้ไขข้อมูลลูกค้าได้ หน้าจัดการข้อมูลผู้สอน สามารถเพิ่มข้อมูลผู้สอนได้ สามารถแก้ไขข้อมูลผู้สอนได้ และสามารถลบข้อมูลผู้สอนได้ Report หน้าจัดการรายรับ สามารถเพิ่มรายรับและแสดงข้อมูลรายรับในรูปแบบกราฟและตาราง มีการเลือกแสดงข้อมูลแบบรายวัน รายเดือน และรายปี หน้าจัดการรายจ่าย สามารถเพิ่มรายจ่ายและแสดงข้อมูลรายจ่ายในรูปแบบกราฟและตาราง มีการเลือกแสดงข้อมูลแบบรายวัน รายเดือน และรายปี เช็คอิน หน้าข้อมูลการเช็คอินเข้าคลาสของลูกค้า จะแสดงข้อมูลการเช็คอินทั้งหมดของลูกค้า จะทำการเช็คอินผ่าน คิว อาร์ Code วิธีการเช็คอิน คิว อาร์ Code จะทำการแสดง คิว อาร์ Code และข้อมูลจะไปแสดงหน้าข้อมูลการเช็คอินเข้าคลาสของลูกค้า ระบบ Auto Message จะทำการแจ้งเตือนลูกค้าผ่านทางอีเมล ในกรณีที่ลูกค้าไม่มาใช้บริการเป็นเวลา เจ็ด วันและ สิบสี่ วัน สามารถดูเว็บแอปพลิเคชันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กะตะฮอทโยคะแมเนจเมนต์ ดอท คอม